โอ้ ที่เหลือนี่ลาหลวงตาหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ฮะยังไม่หมดเนาะ นะครับ นี่นะครับพี่น้อง ครับนี่ก็พี่น้อง อ่า บ้านห้วยอะไรนะคุณแม่ ห้วยได้เนาะ พี่น้องบ้านห้วยได้นะครับ ท่านจะลาหลวงตากลับนะครับ
ฮอดบ้านแล้วพอได้คิดฮอดแล้วมาอีกเด้อ อ่าไอ้น้องบ้านนั้นห้วยได้นะ
ส่งได้ซ้ำส่งได้ซ้ำ
ส่งได้ซ้ำนี้ก็บุญเนาะอนุโมทนาบุญนะเด้อสู้ทุกคนนะ
เป็นพี่เป็นน้องเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่นี่เราฉันได้เบอร์โทรแม่นั่นแล้วเราจะโทรหา
คนนครพนมได้เด้อ
สาธุครับผม หมดแล้วครับหลวงตา ครับผมสวัสดีคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับเนาะ นะครับนี่
อ่ะให้รูปของบอกรูปเนี่ย
อ่ะถ่ายคุณแม่ไป อ่าคนไหนอยากถ่ายรูปคุณแม่บ้างนะครับถ่ายได้นะครับเนาะ
เอาป่ะ แล้วส่งมาให้กับ
อันนี้อันนี้ก็มีมีแต่คนงามๆเนาะ
อ่า อ่า
มีแต่คนงามๆมาถ่ายรูปน้อย
อ่า พี่น้อง ชาวบ้านห้วยได้นะครับเนาะท่านลาหลวงตาท่านก็อยากได้ภาพแม่ชีด้วยนะครับ ครับสาธุอนุโมทนาบุญ กับพี่น้องญาติธรรม ชาวบ้านห้วยได้ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับที่มีโอกาส
ขนมนี่บ้านปากยาง
คุณแม่บ้านปากยาง อ่า เหลือคุณแม่บ้านปากยางส่วนบ้านห้วยได้กลับกันแล้วนะครับ อ่าคุณ
มาหล่นจากรถอ่ะ
คุณแม่บ้านปากยาง มีกี่คนคุณแม่สองคนได้ป่ะ สองคนนะครับคุณแม่บ้านปากยาง เมื่อกี้ คุณแม่พี่ๆบ้านห้วยได้นะครับลาหลวงตาแล้ว นะครับ สาธุครับผม
ค่ะ พวงมาลัยเป็นสิริมงคลนะคะน้ำก็แบ่งไม่ได้เนาะ
สาธุสาธุครับผม สาธุสาธุครับ วางลงได้เลยนะครับผม นะครับก็มี ญาติธรรมนะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ อยู่ข้างหน้าก็มีนะครับแต่ไม่มีหมู่บ้านแล้วนะครับจุดนี้ ในช่วงนี้จะไม่มีหมู่บ้านมีแต่สวนยางพารา สาธุครับผม ครับนี่ก็ย้ายคำที่ท่านมานั่งรอ รับพรจากหลวงตานะครับ
รถดำรถดำอยู่ไหนลูก รถตำรวจ รถตำรวจด้วยเออเป็นสิริมงคลจาก
ยกขึ้นก่อนนะครับ
แบ่งกันเป็น
วางไว้เลยนะครับเดี๋ยวมารับ
<laughs> สาธุสาธุครับ พรุ่งนี้อีกวันก็กลับใช่ไหมพี่ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็กลับนะครับ พี่ท่านเดินทางมาตั้งแต่เชียงใหม่นู้นนะครับ มา ได้มีโอกาสได้มาเดินร่วมบุญกับหลวงตานะครับส่งหลวงตา นะครับ สาธุสาธุครับผมสาธุ นี่ก็จะ มองไปแล้วก็น่าจะได้ขึ้นเขาอีกนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ